เปิดดวงชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ เรามาดูกันว่า ดวงการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เปิดดวงชะตา ชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 นี้นะคะ ดวงการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และข้อควรระวัง เคล็ดลับการเสริมดวงในช่วงเดือนนี้ จะเป็นอย่างไร ชาวราศีพิจิก จะได้เฮ หรือว่าจะได้โฮกันแน่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้การงานของชาวราศีพิจิก มีโอกาสก้าวหน้ามากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายงาน รายได้หรือว่ามีโบนัสเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ควรทำอะไร มีแผน มีระบบ แต่ว่าเราก็อย่าลืมนะคะ ให้มีสติอยู่เสมอ อย่าใจลอย อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้ อาจจะรับมือไม่ทัน ส่วนดวงการเงิน ถือว่าดีมาก จะได้เงินจากหลายช่องทาง แถมยังมีโชคลาภอีกด้วยนะคะ เรามาดูเรื่องการงานกันค่ะ การงานของชาวพิจิก มีโอกาสก้าวหน้า มีการเดินทางมากขึ้น มีการโยกย้าย อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าได้แสดงผลงาน แล้วก็จะมีรายได้ดีขึ้นนะคะ โบนัสก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วย และอีกอย่างก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง ดวงชาวพิจิกนี้มักจะชนะการแข่งขัน การทำงานของท่านจะเป็นการทำงานที่ลุยๆ ใช้กำลัง งานเสี่ยงได้ แต่ก็ระวังอย่าประมาทนะคะ ให้มีสติในการทำงานอยู่เสมอค่ะ ดวงการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิก ถือว่าดีถึงดีมากเลยทีเดียว ได้เงินจากหลายทาง แต่ก็อาจมีรายจ่ายหลายทางด้วยเช่นกัน จะได้เงินจากการรวมกลุ่ม การทำธุรกิจ มีโชคลาภจากคนอื่น การค้าขายถือว่าได้กำไรอย่างมาก ได้ขึ้นเงินเดือน ควรจัดสรรเงินและดูแลตนเองครอบครัว ก่อนที่จะไปใช้จ่ายอื่นๆนะคะ และก็ควรจะมีสำรองเพื่อฉุกเฉิน ดวงความรัก คนโสดมักจะเนื้อหอม เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน หรือว่าได้พบคนที่มีเสน่ห์ที่มีบุคลิกภาพดี เป็นคนที่สนุกสนาน และยังมีความสามารถสูงอีกด้วยนะคะ คนโสดบางท่านอาจจะมีคนคุย 2-3 คนได้เลย เพราะการพบกันจะเป็นเรื่องการงาน หรือว่าการเรียนก็ได้นะคะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ตื่นเต้น ไม่เหงา คู่ของท่านจะให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดี เป็นที่ปรึกษาที่ดี บางคนให้เวลางานมากเกินไป ก็อย่าลืมให้เวลากับคู่ตัวเองด้วยนะคะ เพราะจะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะคะ ดวงสุขภาพ ชาวพิจิก อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรง อาจจะมีปวดขาเล็กๆน้อยๆ ก็เกิดจากการที่เราทำงานหนักเกินไปนะคะ ข้อควรระวังชาวพิจิก ในช่วงนี้ควรทำอะไรที่มีแบบแผน มีระบบ เพราะการที่เราเผลอเรอ ใจลอย แล้วเกิดเผชิญเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด หรือว่าไม่อาจจะรับมือทันได้ค่ะ ดังนั้นควรมีสติให้มากในการกระทำทุกๆสิ่งนะคะ เคล็ดลับการเสริมดวง ให้ไหว้พระปางถวายเนตร ศาลหลักเมือง ให้กับตนเองและคู่ครอง เสริมความเจริญก้าวหน้า ยศศักดิ์ ทำบุญแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคเกี่ยวกับโลก หัวใจ ดวงตา บริจาคโลหิต ปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกค่ะ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ นี่ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลที่นำมาฝากทุกท่านนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการกระทำของชาวราศีพิจิก อยากให้มีสติ ยึดมั่นในการกระทำเข้าไว้นะคะ และโชคลาภก็จะตามมาทีหลัง อยากให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นด้วยค่ะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ มีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภ เงินไหลมาเทมาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง Ketnoi channel ด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ